วะอิหยังวะอ่าอิหยังวะอิหยังวะอิหยังวะอ่าอิหยังวะอิหยังวะอิหยังวะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ข้าวจี่เอี้ยงว่ากันนะจ๊ะทุกคน มาดูสองพี่น้อง วันนี้อารมณ์แบบไหน เอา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 
เฮ้ยเฮ้ยจี้จิกัดจี้จิกัดจ้อยแปะไอ้ไอ้เฮ้ยเฮ้ยบ่แม่นไอ้แปะตัวนี้ไอ้หมู นี่นี่เฮาเล่นน้ำกันหน่อยหมูเนาะ
ดูพี่หมู
เอ้าไอ้แผนมาแล้วต้องเล่นเสียงดังแท้เลย ไอ้แผนอย่าลุ่มอย่าลุ่มได้อย่าลุ่มไอ้หมูได้
อย่าลุมพี่หมู อย่างนั้นพี่หมูเสียงดัง พี่แผนครับ มาเร็ว อ่ะ อะไรล่ะ ไปเล่นกับน้องไป แล้วก็อย่าเล่นเสียงดัง ให้น้องเล่นกับพี่หมู
นี่นี่นี่
เอ้ย จี จีเล่นกับอ้ายเด้อจีเด้อ ไอ้จีเล่นกับอ้ายก็ได้เด้อจีเล่นกับอ้ายเดี๋ยวอ้ายสิอ้ายสินอนวันนี้เด้ออ้ายสินอนเป็นกรรมการเด้อไอ้แผนสิเป็นกรรมการเด้อ โอ้ยพากเสียงยังไงสามตัวนี้ ดูคลิปไปแล้วกันนะพี่ๆ พากไม่ถูกเลย สามตัวจะเป็นเสียงยังไง
เฮ้ยจี้จีเล่นก็ไปหมูได้ไอ้แผน ไอ้แผนยังไม่ยุ่งยังไม่ยุ่งกับจีนะจีจะเล่นน้ำไอ้เป็ดไอ้หมู
อ่ะพี่พี่พี่แผนครับ พี่แผนอย่าไปกวนพี่หมูอ่ะพี่แผนมานอนมานอน ให้น้องเล่นให้น้องเล่นนอนลงนอนลงพี่แผนนอนลงครับ นอนลง นอนลงเออ ถ้าเวลาพี่แผนเล่นกับเขานะพี่แผนเล่นแรงแล้วน้อง แล้วพี่หมูก็จะเสียงดังเอาไม่ต้อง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  ไม่ต้องครับ พี่แผนเป็นกรรมการนะ พี่แผนเป็นกรรมการนะครับ พี่แผนเป็นกรรมการนะเอากรรมการอย่าบังกล้องสิครับ กรรมการอย่าบังกล้อง
ไอ้ จีจีจีย้อนเด่นแบบจีเลยเด้จีบลุกและจีขี่ข้าน เฮ้ย จีฮอนนี่ เฮ้ยจี ไอ้หมูมาแม่ ไอ้หมูมาเล่นน้ำจีเร็วๆฉันจีลุกเดียวไอ้หมูเสียงดังเลยนี่ไปเล่นน้ำนอง
ไปเล่นกับน้องไป
นี่นี่จีโดนลุ่มบ่จีจะโดนลุ่มบ่ได้เด้ อืม จีก็อยากเล่นน้ำไอ้หมูอ่ะแต่ไอ้แผนอนอัวหลาย อืมไอ้แผน ไอ้แผนอย่าลุ่มจีมาล่ะ จีจูบ่ได้เลยนี่ สองลุ่มหนึ่งเลยบ่ ไอ้จัดไป
อ่ะเร็วเร็วเร็ว จีจี จีจีครับ ลิ้นน่ะ ลิ้นน่ะ เก็บลิ้นหน่อย เก็บลิ้นหน่อย เก็บลิ้นหน่อยครับ เออ เก็บลิ้นหน่อย
ไอ้
พี่หมู
ให้
คอยรอบ่พี่น้อง ไอ้แผนก็รอคือกัน แผนสิเป็นกรรมการให้เด้อ โอ้ยพากไม่ถูกเลย พากเสียงไม่ถูกเลย
ให้พากแต่เสียงจี้ก็ได้เด้อ ไม่ต้องพากเสียงไอหมูกับไอแผนดอก ไอเสียงจี้เสียงจี้มันเป็นตาคันแขวอยู่เด้ดะเอาเอาเอา สามพี่น้องเอา
สามพี่น้อง เอาดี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  อย่าอย่าทำพี่หมูแรง พี่แผน พี่แผน ถ้าพี่แผนทำพี่หมูแรง พี่หมูจะเสียงดังขึ้นมาทันทีอ่านั่งลง พี่แผนนั่งลง พี่แผนนั่งลง พี่แผนครับนั่งลง เออ อ่า ชุมนุมกัน ชุมนุม ชุมนุมอะไรกัน ชุมนุมอะไรกัน อ่าชุมนุมเลย
พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ข้าวจี่ได้ด้วยครับ คอมเมนต์มากกันหลายๆด้วยครับ YouTube ข้าวจี่จะได้บ่โดนปิดกั้น ไปแล้วครับ ชุมนุมกันแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย